อ่านั่นแหละโอเคแล้วนะข้างล่างโชโยนะข้างบนไอ้นี่นะ ข้างล่างโชโยนะไปแล้วนะ ลุยลุย go go ล่างโชโย ล่างโชโย ก็คือเราเราโชโย ผมเล่นฮาเซ
任せてくれ。
ใช่ใช่ล่างหนึ่งล่างหนึ่งนะล่างหนึ่งนะ ล่างหนึ่งเท่านั้นนะล่างหนึ่งนะ เอาแล้วยูจิเล่นอะไรยูจิมีเปล่า ฮาเซเปล่ายังไง
俺の実力を見せてやる。
อ่าโอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้โอเค คอมเราเอางี้คอมเราเอางี้ เฮ้ยเหมือนคอไอ้เหี้ยเหมือนโชโยมันโหดกว่าวะวะถ้าเป็นร่างหนึ่งอะ feel โกงเลยนะเว้ย feel ผมอะผมรู้สึกแม่งโกงเลยนะเนี่ย โชโยอะถ้าเป็นร่างหนึ่งนะผมว่าโกงนะเว้ยผมว่าโกงกว่าไคนันปะวะ ไคนันร่างหนึ่งมีอะไรอีกวะเอ้ยถ้าไคนันร่างหนึ่งมันจะมีไอ้นี่นี่มันจะมีไอ้ ไอ้ตัวที่มัน dash ได้เยอะๆมันชื่ออะไรวะแชทไปอ่านชื่อมันมาให้ผมหน่อยดิ ไอ้ที่มันมีหลอกส่งที่มัน dash ได้เยอะๆอะ ถ้าใช้ตัวนั้นมาเป็นถ้าใช้ตัวนั้นมาเป็น playmaker อะ แล้วมีลิง แล้วมีกอแลช่วยสกรีนผมว่าโหด เออมูโตมูโตเออใช่ มูโตมูโต ถ้าเล่นมูโตโหดเว้ยล่างหนึ่งเอ้ยเออใช่ใช่ มิยาก็ได้มิยาก็เล่นกับสกรีนนะแล้วก็เอาลิงไปเล่นข้างในเออถ้า comp อย่างนั้นอะโหดเฮ้ยก็โหดอยู่เออได้อยู่ แต่หมายถึงว่าเนี่ย comp เกมเนี้ยผมว่าผมว่าโชโยโหดกว่าเว้ย วิโอ้โห มาถึงก็ชนผมเลยเหรอ
もらった。
โอ้โหโดนไปก่อนว่ะเราอุ้ยยังว่ะยังไม่โดนว่ะ เออ อุ้ยไม่ได้ปล่อยโล่ง
俺が海南のリバウンダーだ。
ฮึบ อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวล้ม
お前には無理。
เออ โอเคอุ้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าวะ
さあ来い。
เอาละ เราได้นำก่อนเว้ยเราได้นำก่อนเว้ย เอ้ยเฮียกลัวล้มเหลือเกินว่ะโอ้โหสกรีนเข้มไปปะเนี่ย อุ้ยโดนโดนโดนสามแต้มไปก่อนดันให้สวยครับ เออ ไม่เข้าหืม
俺が海南のリバウンダーだ。
เอ้ยต้องถอยวะ อุ้ยสวยเออ โดนผมนะอุ้ยลงไม่เข้า
俺が海南のリバウンダーだ。
お前には無理。
สวยมาก โอเค ยังไงใครนั้นใครนั้นนี่ในเรื่องนี้ระดับประเทศนะ ไอทีมผมนี่มันทีมตกตกรอบนะผมจะบอกให้ สวยครับ ฮึบ สวย ได้ไหมเยี่ยม ยังไงทีมระดับประเทศกับทีมตกรอบครับจะเอาไง โอ้ยโดนแล้วว่ะ โอ้ยไม่เข้า
俺が海南のリバウンダーだ。
เฮียเสี่ยวล้มเออ อุ้ยอ้าวเสร็จ อึ๊บ สวยอุ้ยอ่าเก็บไม่ได้ อ่า มาแล้วว่ะสองแต้มแรก โอ้โห ยิงโล่งสองทีแล้วเนี่ยมันไม่เข้าว่ะ อ่ะ โอเค สวย อ่ะ เยี่ยม อันติมาแล้วได้เวลาปวดแล้วเว้ย ไม่อยากล้มไม่อยากล้ม สวยเออเก็บบอล
あの野郎。
อึ๊บ ไม่เข้าไม่เข้า อึ๊บ โอ้ยผมไม่น่าช่วยเลย โทษโทษ
パワーだけじゃ俺に勝てないぜ。
เออสวย ผมข้างนอกให้อืม เยี่ยม เอาละได้เวลาปวดแล้ว
さあ行くぞだ。
โอเค มาแล้วมาแล้วยังไงทีมระดับประเทศเจอทีมตกรอบครับ
もらった。
ยังไงอุ้ยโดนชน
さあを増やすんだ。俺に集めろ。
สวย เฮ้ยเอาละ สวยมาก
俺を信じろ。
ผมบอกแล้วว่า คือคือ comp แค่เฉพาะเกมนี้นะผมว่า comp เราโหดกว่าเว้ย comp เราโหดกว่าใครนั้น
ナイスパス。任せてくれ。
โอ้ยโดนชนรัวๆเลยว่ะ สวย
恐ろしいやつ。
อึ๊บ อึ๊บ
かもしれん。
อ่ะ เออ เออ ไปโอ้โห
よし。
คอมแม่งเดือดเกิน ยังไงยังไงหุย ผมดูข้างนอกให้
俺に集めろ。
เฮ้ยตัดบอลอีกแล้ว
もらった。
อืม
本気を出すぞ。
สวยมาก เออ สวยมาก
俺を信じろ。
ยังไงทีมระดับประเทศเฮ้ย ทีมระดับประเทศเอาหน่อย แต่แพ้ทีมตกรอบไม่ได้นะ โอ้ย
どうだ、また決めたぜ。
เออ โดนไหมฮาเซอืมว่าแล้ว อึ๊บ อ่า
どうだ、また決めたぜ。
เยี่ยม เห็นว่าโอ้โหจริงๆร่างหนึ่งมันก็มันก็เล่นแบบสนุกดีนะแต่ว่ามันต้องจัดคอมแบบดีๆหน่อยอ่ะ
落ち着け、パス。任せてくれ。
อ๋อ โอ้ยโดน
ベストポジション。
โอ้ยโดน เย้ย โทษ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  ฮึบ เออ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
อุ้ยเอาวะ นี่แน่ได้ลูกสุดท้ายไหมได้เว้ย เป็นโชโยว่ะ คือไม่ได้บอกว่าใครนั้นร่างแรกมันไม่เก่งนะเว้ยแต่เหมือนแบบ ผมว่าคอมแพ้ คอมมันแพ้ไปหน่อยเว้ย น่าจะได้แล้ว ข้างบนมีใช่ไหม ดิฟเว็บมีใช่ไหมมีมีใครนั้นใช่ไหม ไม่เป็นไรมันเหมือนเปลี่ยนผู้เล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเป็นประมาณนี้ ไม่ไม่เขามีเขาเขามีแค่ฮานาดิข้างล่างเออเล่นใช่ใช่เป็นอย่างนี้ก็ได้
俺の実力を見せてやる。
อ่ะ เป็นงี้เป็นงี้ โอเค เฮ้ยไม่เอางั้นเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อไป เอานี่ดีกว่า นี่ โอเคเอางี้ดีกว่า วิโอ้โหมูโตว่ะเอาว่ะ ถึงจะไม่ถึงจะไม่ตรงอย่างที่แชทบอกแต่ว่าผมว่าคอมนี้แม่งเดือด มีมูโตกับ เนี่ย ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้เล่นแบบพวกเป็นมิยาหรือจินนะแต่ว่าผมว่ามีมูโตได้อยู่ ดูเดือดขึ้นนะฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าดูจากเมื่อกี้ที่จัดคอมอ่ะ ผมว่าอันนี้เดือดกว่านะ ของเรานี่คือลดเขาเรียกว่าลดเกรด <laughs> ของผมนี่คือลดเกรดให้เลยครับ เอาวะอันนี้เหมือนโชโยจะเสียเปรียบนะเพราะว่าลดเกรดครับ จัดให้เลยครับ อุ้ยโอ้โหแม่งไม่ทันเฮียสวยมากฮึบ เยี่ยม
俺が海南のリバウンダーだ。
อ๋อเหี้ยเอ้ยโดนก่อนเลย
いい感じ。
โทษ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  ส่งให้ฮานาแล้วฮานาจะส่งให้ผมอุ้ยยอดมาก เฮ้ยแชทตัวนี้มัน tip in มันมันกดตัวส่งหรือกดตัวอะไรวะน่าจะกดตัวส่งใช่ไหม tip in อะ โอ้เหี้ยโดนสกรีนแบบเล่นอึดอัดชิบหายเลยวะ
いい感じ。
โอ้โห เอาแล้วกู เอาละสิ อืม โดนไปโดนไป ก็แล้วไปที่อื่นดี ไอ้เหี้ยเล่นยากชิบหายเลย
ナイスパス。
เออ
どうだ、また決めたぜ。
เอาวะเอาวะ เออ รัวๆไป รัวๆไป เอ้ยยกมือทัน แล้วเรา rebound โอ้โห
俺が海南のリバウンダーだ。あの野郎。
แม่งเอ้ย เอ้ย อ๋อเย้ย โอ้ยแม่งนึกว่าจะม้วนอุตส่าห์อุตส่าห์จะไปหลบหลังกอแล้วก่อนครับเย้ย
いい感じ。
เออ ได้ไหมอืม ฝั่งโน้น rebound เข้มว่ะเอาว่ะ
ナイスパス。
เยี่ยม อึ๊บ
俺が海南のリバウンダーだ。
โอ้โห เออ เอาละสิเอาละสิ เอาละสิ ได้เวลาลงมือเองแล้วฮันอา เยี่ยม
俺を信じろ。
ยอดเยี่ยม กิจสัปดาห์นี้คุ้มไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมลืมว่ะว่ามันคือกิจอะไรเดี๋ยวไปดูให้นะ
王者海南をなめんな、
เออผมตบให้ผมตบให้
恐ろしいやつ。
เยี่ยมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเก็บ เออ เฮียไม่เข้าว่ะ
調子に乗るなよ、一年坊が。
เออ เฮ้ยข้างนอกเอ้ยไม่เข้าโอ้ยเข้า
甘いな。
เชี่ย ผมบอกแล้วโชโยนี่ถ้ามีตัวทำเกมนะอืมมันเดือดเดือดอยู่นะ ได้ไหม ฮึบ
何？
เฮ้ยได้ไหมเก็บบอล
俺たち海南はお前らとはレベルが違うのさ。
เออ อืมพอไม่ใช่ฟูจิมะแล้วแบบ เหี้ยแพ้แพ้ทีมแพ้ทีมระดับประเทศเลยวะ ดีครับ อึ๊บ ยังไงยังไง สี่แต้มเองนะอุ๊ย สวยอ่า
野郎、俺にパスだ。
โดนไปโดนผมไปอันติมาแล้ว อันติมาแล้ว เราเริ่มจับทางเขาได้แล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้โหมันรับ
いい感じ。
อุ้ยมันรับถอยเร็วมากเลยอะ ฮาเซเอาไป
しまった。
ล้มไปโอ้โหลิงตบเข้มๆให้ด้วย
もう手加減はいらんぞ。
สกรีนเข้มๆให้ไหม
よし。
สูสีเว้ยสูสีอยู่เว้ย สูสีอยู่เว้ย เออตบให้ตบให้
野郎。
เฮ้ยได้โอเค ไป เยี่ยมมาก ดันให้ เอาแล้วเสมอแล้วเว้ย เสมอแล้วเสมอแล้วเสมอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผมโดนโอ้โห เออ ไม่เข้า อุ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว เออ โอ้โห
いい感じ。
เชี่ยกอแล้วแบบป่วนมากอะยอดเยี่ยมครับเห็นปะว่า อย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าแม่งเล่นคอมนี้นะเฮียกูชิบหายแน่ครับ สวยครับ มา มูโตจะเอาไง โอ้ยโดน jump block แล้วว่ะ เขาไม่ jump block มาทั้งเกมครับเพื่อการนี้ครับ อืม แล้วแมตช์นี้โค้ชไม่ได้ลงด้วยครับโค้ชฟูจิมะไม่ได้ลงด้วยครับจะเป็นยังไงครับ
王者海南をなめんな。
โดนผมอีกแล้วโดนผมอีกแล้ว
野郎。
โอ้ย ไป เออ เอาวะสิบสองวิวะอืมผมต้อง steal เรา steal กันเพื่อนอือ หุยโดน
俺たち海南は任せてくれ。
หุย ulti โอ้
レベルが違うのさ。
เย้ยโดน ulti อ่า ยอดเยี่ยมครับ เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าทีมโชโยจะโดนลดเกรดครับแต่ว่าสู้สู้กับทีมระดับประเทศ สู้กับทีมระดับประเทศได้อย่างสูสีครับ ยอดเยี่ยมครับ <laughs>